ดูแล้วมันดีขึ้นนะครับคือบางทีเราไม่ได้แฟนก็ได้งวดที่แล้วรอดโบสถ์กลับไปก็แฟนถูก
ถูกเลยเหรอ
ครับถูกสองสามหมื่น
พออาบน้ำมนต์ไปแล้วปรากฏว่าชีวิตมันเงินไหลมาถูกทุกงวด
ชีวิตนี่ดีขึ้นเลยจะมีโชคมีลาภเข้ามาเรื่อยๆแบบสิ่งที่เราไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นนะครับ
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเจอกับตัวเองไงคะมันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องโชคลาภนะคะก็โดนมาตลอด
ถึงยังไงตลอด
ก็มาเรื่อยๆอะค่ะสองงวดติด
พอดีพี่ชายมาอาบก่อนครับเพราะว่ากลับไปแล้วเขาก็เฮงๆปังๆครับถูกนะ
เราก็อยากมีโชคมีลาภเนาะไม่ต้องอ้อมค้อมเอาตรงๆอ่ะก็อยากได้อ่ะเพราะทำงานอย่างเดียวมันใช้หนี้ไม่ได้ไงเราชอบแบบนี้เราก็ไป
สถานีความเชื่อลงพื้นที่วัดเกาะเค็ดนอกอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันพิธีอาบน้ำมนต์มหาสิทธิโชคตำรับน้ำมนต์โบราณผสมผงพุทธคุณมงคลทั้งห้าและอาบน้ำมนต์ผ่านพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์ห้าร้อยปีอัตลักษณ์หนึ่งเดียวของเมืองไทย
การอาบน้ำพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ว่าเป็นพิธีกรรมเฉพาะของวัดเกาะเค็ดนอกเป็นการอาบน้ำมนต์โดยการใช้ผงวิเศษทั้งห้าเนี่ยผสมก็เป็นผงวิเศษซึ่งครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาเขียนลบแล้วก็อธิษฐานไว้หนึ่งผงปัทมังผงมหาราชผงตีนิสิงเหผงพุทธคุณผงอิทธิเจรวมเป็นห้าอย่างสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือทางวัดเราได้อัญเชิญหลวงพ่อชนะมารเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งในการเชิญหลวงพ่อออกมาก็ถือว่าเป็นสิริมงคล
ก็วันนี้มาอาบน้ำมนต์แล้วก็จะมาเจิมรอบนี้มารอบที่สองแล้วครับดูแล้วมันดีขึ้นนะครับมีโชคมีลาภ
ทันตาเห็นเหรอ
ทันตาเห็นไหมก็คือบางทีเราไม่ได้แฟนก็ได้งวดที่แล้วรอดโบสถ์กลับไปก็แฟนถูก
ถูกเลยเหรอ
ครับถูกสองสามหมื่นก็เลยมาอาบน้ำมนต์รอบนี้ทำแล้วสบายใจก็เลยมามันก็อยู่ที่บุญของทุกคนบุญแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ
เรื่องโชคลาภนะคะก็โดนมาตลอด
หมายถึงยังไงตลอด
ก็มาเรื่อยๆอะค่ะสองงวดติดเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะอาจารย์เจอกับตัวเองไงคะมันดีขึ้นเรื่อยๆ
ผมก็ไปหลายสำนักนะครับแต่มาที่นี่ก็ไม่คิดนะครับว่าชีวิตนี่ดีขึ้นเลยจะมีโชคมีลาภนี้ครับเข้ามาเรื่อยๆแบบสิ่งที่เราไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็การงานนี่ครับก็ดีขึ้น
พออาบน้ำมนต์ไปแล้วปรากฏว่าชีวิตมันเงินไหลมาโชคลาภก็ถูกทุกงวดบางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจซื้อเราก็ได้
มันไม่งมงายครับมันอยู่ที่ศรัทธามากกว่าเพราะท่านก็ไม่ได้บังคับให้เรามาถ้าเราศรัทธาเราก็มาถ้าใครอยากจะมานะครับก็เชิญนะครับท่านอาบน้ำมนต์อีกรอบนึงก็วันที่สิบแปดมกราคมครับปีหกเก้า
และถ้าคุณเป็นคนสายมูนะครับปักหมุดไว้ได้เลยปีหน้านะครับรับมงคลปีใหม่กับตำรับน้ำมนต์วัดเกาะเค็ดนอกที่ผสมผงพุทธคุณมงคลทั้งห้านะครับและรดน้ำมนต์ผ่านพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์โบราณห้าร้อยปีเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์หนึ่งเดียวของเมืองไทยก็ว่าได้นะวันอาทิตย์ที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าให้ปักหมุดไว้เลยนะครับที่วัดเกาะเค็ดนอกอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีกับตำรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่สายมูตัวจริงต้องไม่พลาด